ตัวไปถ้าไม่โน้มตัวเลยอ่ะมาตอบ ตอบสิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ใครตอบอยากยื่นมือไปใช้การผายมือโน้มตัวลงไปได้โอเคไหมคะโอเคไหมไปกับใบหน้าแบบเปิดด้วยยิ้มด้วยเสียงฟ้ามาด้วยนะโอ้เดินดีนั่งดีมากเลยสายตาท่านดีมากเลยแต่ attitude ท่านคือแบบมองว่าฉันเหนือกว่าคนอื่นอันเนี้ยบุคลิกดีไปก็เปล่าประโยชน์โอเคไหมคะเนาะการสื่อสารมีทั้งแบบที่เป็นวัจนภาษาใช่ไหมกับการสื่อสารแบบที่เป็นอวัจนภาษาก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ได้เปล่งเสียงพูดหรอกแต่เป็นภาษากายที่ออกไปดังนั้นน่ะภาษากายมันก็สื่อสารแล้วดังนั้นไปแล้วอะไปให้ครบค่ะไปให้ถึงเรื่องของการสื่อสารแล้วก็เรื่องของการพัฒนาภาพลักษณ์ของท่านด้วยโอเคไหมคะความลับในห้องเนี้ยเรามีเป็นสิบเป็นร้อยความลับเลยถูกไหมคะเนาะแล้วมันก็มีทั้งความลับที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยถูกไหมคะใช่ไหมฉันใดก็ฉันนั้นเวลาที่ท่านทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะให้ท่านคิดเสมอว่าเราอะไม่ได้รู้เรื่องราวของคนอื่นมากมายนักหรอก เนาะแต่ละคนน่ะเขามีจุดเจ็บปวดจุดความสุขจุดความทุกข์ไม่เหมือนกัน ดังนั้นก่อนจะเกลียดกันก่อนที่จะตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งลงไปอ่ะลองมีพื้นที่เผื่อเอาไว้เพื่อที่จะเข้าอกเข้าใจเขาหน่อยว่าวันนี้เราพบกันแล้วก็มีวาสนาต่อกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ